สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้ลี่ก็อยู่ที่ DJI สาขาพระราม 9 นะคะ ก็จะมาซื้อกล้องนะคะ DJI Osmo Action 3 นะคะ ก็อยากบอกว่าไม่เคยใช้กล้องแอคชั่นมาก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาขอคำแนะนำนะคะ จากทางร้านนะคะ แบบการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ
เริ่มต้นนะครับ การเปิดเครื่องนะครับ ก็คุณลูกค้าเปิดที่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับแป๊บเดียวเครื่องก็จะทำงานแล้วครับ แล้วตัวนี้ก็จะเลือกโหมดได้ เป็นโหมด photo วิดีโอ slow motion หรือว่า time lapse ครับ ถ้าลูกค้า photo นะครับ photo ก็จะมีถ่ายแบบ 4:3 หรือว่า 16:9 ตัวนี้เป็นตัวเขาดาวว่าจะตั้งละกี่วิถ่ายครับ ต่อไปจะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ตัววิดีโอจะเลือกความละเอียดได้ สูงสุดที่ 4K 120 frame rate นะครับ แล้วถ้าลูกค้าอยากจะเลือกกันสั่น จะมีทั้งกันสั่นแนวตั้งและแนวนอนนะครับ โดยการสไลด์ขึ้นบนนี้แล้วกดตัวนี้ครับ Rock Steady จะเป็นการสั่นในแนวตั้งนะครับ ส่วน Horizon Steady จะเป็นการสั่นในแนวนอนอาจจะต้องประมาณนี้นะครับ เวลาลูกค้าถ่ายแนวตั้งก็ให้เลือกเป็น Rock Steady มันจะช่วยการสั่นในแนวตั้ง ถ้าแนวนอนก็ให้เลือกเป็น Horizon Steady ครับ Horizon Steady เวลาลูกค้าถ่ายนะครับ สมมุติกดถ่ายไปนะครับ แล้วเราหมุนตัวกล้องไปด้วยอย่างเงี้ยวิดีโอที่ออกมา มันจะไม่หมุนครับ เห็นไหมครับวิดีโอที่ออกมามันจะไม่หมุนทางที่เราหมุนกล้องกลับหัวถ่ายวิดีโอจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเลือกก็สไลด์ขึ้นมาได้เลยครับ เลือกความละเอียดถ่ายขนาดไหน frame rate เท่าไหร่ แล้วก็เลือกโหมดการสั่นตรงนี้
ถ้ามันหมุนตามอะคะ
หมายถึงยังไงล่ะครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่ามันหมุนไม่หมุนตาม
มันไม่หมุนตามจะอยู่ในโหมด Horizon Steady ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าให้มันหมุนตาม
ให้มันหมุนตามออฟไปเลยครับ ปิดไปเลย ใช่ครับนะครับ จะเป็นการสั่นต่อไปก็เป็นเรื่อง slow motion นะครับ ก็ถ่ายภาพ slow ขอโทษครับ ถ่ายภาพ slow motion ครับ time lapse ก็คือ time lapse ก็จะมี 2 อย่างก็คือถ่ายเป็น hyperlapse hyperlapse ก็คือตัวกล้องเดินไปด้วย ตัวกล้องขยับไปด้วย ส่วนพวก time lapse อะครับ ก็จะถ่ายพวกนะครับ พวกพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นครับ ก็เลือกโหมดนี้ เอาความเร็วเท่านะครับ ก็เลือกโหมดนี้นะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าตัวนี้ครับ เหมือนว่าเป็นการ save ตั้งค่าไว้ สมมติว่าลูกค้าจะถ่ายแนวนอน ลูกค้า save ตั้งค่าว่าเป็น horizon อะไรที่ความละเอียดเท่านี้ ลูกค้ากด save ไปเลย ส่วนอันที่ 2 C2 ลูกค้าจะเป็นตั้งค่าในแนวตั้งใช้ Rock Steady ลูกค้าก็ save เป็น C2 เวลาเลือกก็แค่เลือก C1 หรือ C2 ตั้งค่าก็จะตั้งค่าให้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไปสไลด์ตั้งทีละตัว ครับ เข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวเราทำตัวอย่างให้ดูด้วย
ได้ครับ เนี่ยครับสมมติอันนี้ผมตั้งไว้ที่ ฟังก์ชันนี้เป็น time lapse นะครับ ในฟังก์ชันหนึ่ง เนี่ยครับถ้าผมอยากจะถ่ายวิดีโอ 2.7K 60 frame rate ผมก็เลือกอันนี้เลย ถ้าผมจะถ่าย time lapse ผมก็เลือกอันนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปสไลด์ขึ้นนะครับเลือกผ่านตัวนี้เลย เหมือนเป็น favorite เรา save ตั้งค่านั้นไว้
เป็น favorite แต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันปุ่มมันไม่เหมือนกันนะเนาะ
ใช่ครับ เนี่ยครับถ้าสมมติว่า เนี่ยครับมัน
ตั้งมันได้ตั้งได้กี่อันได้แค่สองอัน
ตั้งได้ เพิ่มครับ ตั้งได้เพิ่มครับ
ตั้งเพิ่มมีแนวตั้งแนวนอนแล้วมีอันไหน
หมายถึงว่าสมมติว่าลูกค้าอยากจะถ่ายเป็นตัวนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่ 10 4K 16:9 120 frame rate ใช้ Rock Steady โหมดกันสั่น ตัวนี้เป็น favorite นี้ลูกค้าก็เพิ่มอีกครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาใหม่1 favorite ครับ delete ได้ครับ ต่อไปเป็นพวก Quick Switch นะครับ อันแรกจะเป็นคำสั่งเสียง ว่าจะใช้คำสั่งเสียงเปิดหรือปิด คำสั่งเสียงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ switch screen ก็ให้จอทำงานแค่ฝั่งเดียว สมมติว่าเราเล่นจอหลังจอหน้าก็จะปิด เป็นการประหยัดแบต ครับ ต่อไปให้ติ๊กว่าเราเวลาเราสไลด์ตรงนี้ครับ ให้เอาโหมดไหนขึ้นมาโชว์ตรงนี้บ้าง นะครับ ผมก็ติ๊กไปหมดเลย นะครับ ให้มันขึ้นหมดเลย ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าแสงของหน้าจอ ว่าจะเอาความสว่างแค่ไหน ต่อไปเป็น snapshot นะครับ อยู่ใน setting snapshot ก็คือการกดตัวนี้ครับ เวลาเครื่องเปิดเครื่องปิดอยู่ เวลากดตัวนี้ค้างปุ๊บเขาจะมาถ่ายให้เลย อะไรครับพี่ นะครับผมลองปิดนะครับ สมมติลูกค้าปิดเครื่องอยู่แต่ลูกค้าเจอวิวนี้ลูกค้าชอบลูกค้ากด นะครับ ถ่ายให้เลย แล้วพอเราหยุด record ปุ๊บ เขาจะปิดอัตโนมัติเลย อันนี้คือ snapshot เราสามารถตั้งได้ว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอปกติ หรือว่าเป็น hyperlapse นะครับ อันนี้คืออันเดียวกับเมื่อกี้ครับ ใช้ได้ฝั่งเดียวหน้าหลัง นะครับ voice control ก็เป็นตัวเดียวกับเมื่อกี้สามารถใช้งานได้2ภาษาก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ คำสั่งในการ voice control ก็จะมี start record stop record แล้วก็ take photo shutdown ครับก็จะมีประมาณนี้คำสั่งของ voice control ต่อไปเรื่อง Scuba Diving ตัวนี้เขากันน้ำได้ 16 เมตร แต่ว่าเวลาที่ลูกค้าลงน้ำมากกว่า 14 เมตร ให้เปิดตัวนี้ครับ พอเปิดตัวนี้ปุ๊บลูกค้าจะสามารถ record ผ่านตัวนี้ได้ แต่เวลาหยุด record ต้อง record หยุดผ่านตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขา ครับ ต่อไปก็เป็นการเชื่อมต่อครับว่า เชื่อมต่อผ่าน wireless อะไรอย่างนี้ ถ้าเชื่อมต่อผ่านเป็น serial ของเครื่องครับ เวลาต่อผ่าน DJI Mimo ก็ให้กดเลือก wireless ตัว Wi-Fi ที่ชื่อว่าเนี่ยครับ อันนี้ต้องลองต่อดูเดี๋ยวมันจะขึ้นบอก ตัวนี้ก็ เสียงครับ เสียงเวลาสไลด์ซ้ายขวาให้เป็นดังแค่ไหน มากน้อยหรือว่าปิดไปเลย ต่อไปก็เป็นเส้น grid ครับลูกค้าใช้เส้น grid ไหม ใช้หรือว่าไม่ใช้ อันนี้เป็น anti แสงกระพริบก็แนะนำให้กดเปิด auto ไว้เวลาถ่ายภาพแล้วมีแสงกระพริบสวนมาครับก็จะตัดออก อันนี้ให้พักหน้าจอกี่วิสมมติว่าลูกค้ากด record ปุ๊บใช่ไหมครับ คือตัวเล็กหน้าจอก็อาจจะ record อยู่ แต่ว่าอยากให้มันดับไปกี่วิ แต่ถึงหน้าจอมันดับไปปุ๊บมันก็ยัง record อยู่ เป็นการ save แบตครับ เลือกว่ากี่วิ ถ้าเครื่องเปิดอยู่กี่วิให้ power off อัตโนมัติ ไฟ LED แสดงสถานะบันทึกแสดงสถานะปิดหรือเปิด ตัวนี้เป็น horizon calibrate มันจะเป็นการ calibrate balance ของเครื่องครับ เนี่ยครับต้องลอง calibrate ด้วยนะครับเขาจะให้ตั้งกล้องไว้เฉยๆห้ามไปแตะกล้อง แล้วกด calibrate แต่ว่าต้องใช้ไปสักพักหนึ่งครับสมมติว่ากล้องมันเริ่มเอียงซ้ายเอียงขวาไงครับ มันไม่ตรงมันไม่กึ่งกลางครับ กดตัวเนี้ยเขาจะ calibrate ให้ใหม่ แต่อันเนี้ยมันยัง calibrate ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของใหม่อยู่ ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งครับถ้ามันไม่ตรง ครับ อันนี้โนลัสอ๋ออันนี้ต้องต่อกับ DJI Mimo เวลา live stream ครับ อันนี้ก็เป็นภาษาวันที่ แล้วก็ตัวนี้สามารถ format mem ได้ ลบข้อมูลใน mem ออก อันนี้ก็เป็น factory reset แล้วครับ การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้เราก็คำสั่งเสียง ติ๊กตัวนี้ก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่อยากติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กตัวนี้เปิดปิดใช้ตรงนี้แทนก็ได้ อันนี้ก็เป็น crop หน้าจอ ใช่ครับหน้าจอหน้าครับ มันจะเป็นลูกค้าดูสังเกตดูนะครับ มันจะเป็นมีขอบดำๆแต่ถ้าลูกค้า นี่ปุ๊บ
อันนี้เต็มเฟรม
เต็ม แต่ถ้า
แล้วเมื่อกี้ที่กลับมากล้องข้างหน้าที่ทำยังไงนะ
สไลด์ขึ้นหนึ่งทีครับ นะครับสมมติเรากลับไปข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ สไลด์ขึ้นหนึ่งที
มันขึ้นหนึ่งที
ใช่ครับ
แล้วก็พลิกสไลด์ขึ้นหนึ่งทีแล้วก็พลิกมาด้านหน้ามันก็จะเป็นกล้องหน้า
พลิกได้เลยครับพลิกปุ๊บนะครับพลิกมาปุ๊บสไลด์ขึ้น
มีแสงแบบแสงกลางคืนที่มันไม่ใช่นีออนนะเป็นไฟธรรมชาติอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้พวกเนี้ยลูกค้าต้องมีความรู้เรื่องพวก speed shutter ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับ มันต้องตั้งค่าตัวนี้เดี๋ยวอธิบายครับถ้าลูกค้าไม่ทราบเรื่องพวก speed shutter พวกค่าแสงนะครับให้ตั้งเป็น auto แต่ถ้าเป็น pro เมื่อไหร่ปุ๊บลูกค้าจะสามารถตั้งพวก speed shutter ได้ กว้างแค่ไหนนะครับสมมติ standard ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้า wide ก็จะกว้างขึ้นไปหน่อย นะครับ
เราได้สอง step
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอที่ประมาณ 2.7K ครับ เขาจะมี ultra wide ด้วย ขึ้นอยู่กับวิดีโอที่เราอัดด้วยความละเอียดของวิดีโอ ครับ นะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะถ่ายน้ำตกแล้วให้มันมีแบบเป็น soft ๆให้มันแบบน้ำมันเท
มีสายอ๋ออันนี้ต้องไปปรับตั้งเป็น pro ครับแต่เดี๋ยวผมให้พี่เขา
ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว aperture อันนี้เป็น speed shutter นะครับ
เราตั้งแต่เข้าโหมดเลยเด็ก แนวหน้าจอเลยเปิดหน้าจอก่อนโอเค
เนี่ยครับเข้ามาโหมด Pro ครับแล้วก็ aperture อันนี้เป็นการรับแสงตัวนี้เป็น ISO นะครับ ถ้าถ่ายน้ำตกเนาะถ้ากลางวัน มันอยู่ที่สภาวะแสงนะครับแต่เราให้เลือกตามนี้นะครับแสงก็คือจะมีทั้ง400 200 800อันนี้ผมกันจะเข้าๆไปก่อนอันนี้ก็ดัน aperture ขึ้นไป พอจะได้แสงสว่างปุ๊บค่อย confirm นะครับผม white balance เราก็ตั้งเป็น manual ก็ได้ครับ confirm ก่อน แล้วค่อยมาเลือก นะครับ มาเลือกไอ้เป็น sharpen สี นะครับดูสีฟ้ากับสีส้ม มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเราได้แล้วเราค่อย confirm
ถ่ายคลิปได้เลย
อ๋ออันนี้เป็นถ่ายน้ำตกอันนี้เป็นโหมดวิดีโอนี่ว่าอยู่
แล้วถ้าถ่ายไอ้นั่นล่ะคะ ไฟรถเหรอคะ
ครับ ใช่ครับผม แบบนี้เหมือนที่ผมตั้งเลยแล้วก็ลบ มันจะมีแล้วแต่สภาวะแสงอย่างที่ผมบอกเพราะว่าบางทีแสงสว่างมากนะครับเราจะใช้ speed เยอะไม่ได้เพราะเราไม่ได้มี ND filter มันต้องมี ND filter ช่วยเพื่อแบบเหมือนแว่นกันแสงครับตัดแสงแดด
อืม
เหมือนกันต้องมีเหมือนกัน ถ้าแบบเราดูตาเปล่าปุ๊บเราไปเพิ่ม speed อ่ะมันจะสว่างฟุ้งไปเลยครับเนี่ย
แล้วพี่จะไปถ่ายงานฮาโลวีนแล้วมันห้องมันมืดอย่างเงี้ยทำไงอ่ะเพราะว่ามัน
ถ่ายงานกลางคืนนะคะ
ห้องมืดกลางคืน
ถ้ากลางคืนหมายถึงว่าถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมครับ
ถ่ายวิดีโอ
ก็ถ่าย
วิดีโอ โหมดเข้าวิดีโอได้เลยครับ
แล้วก็ถ่ายเวลากลางคืน
แล้วก็ นะครับเข้าโหมด Pro เหมือนเดิม ตั้ง1:20 1:100ก็ได้ครับ เลื่อนลงมา1:20หรือว่า1:100ก็ได้ อันนี้จะบวกขึ้น
ไหนอันนี้1ต่อ200
มันได้หมดครับผมอันนี้อยู่ที่ถ้ามืดมากมืดน้อยเหมือนกัน แสงคือสำคัญแสงที่เราอยู่ในสภาวะตรงนั้น
มันเหมือน ในห้องผับอะไรอย่างนี้ล่ะอย่างตอนมืดๆน่ะ
ถ้าผับ เราก็ต้องตั้งก่อนครับเราต้องดูว่ามืดขนาดไหน
มันก็จะเห็นในหน้าจออย่างนี้เลยใช่ไหมว่า
ยังเห็นอยู่ครับผมใช่ครับ
เราจะ แบบอย่างนี้เลยใช่ไหมมันมีความมืดความสว่างมันโชว์เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่อย่างเงี้ยครับ แล้ว confirm เลนส์นะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นแค่ อันนี้ ultra wide อันนี้ wide อันนี้ standard อันนี้ก็เสร็จแล้วจากนั้นกดถ่ายได้เลย
แล้วถ้าเราใช้โหมด auto ในเวลากลางคืนล่ะคะ ได้ไหมคะ
auto ก็ได้ครับผม auto ก็ได้ครับ แต่ว่าแสงมันจะไม่ค่อยสมดุลกันถ้าในเรื่องจริงๆแล้วปรับ manual จะ สมดุลกว่า เพราะว่ามันปรับเป็นแบบเราปรับเองแล้วมันคงที่กว่า ถ้า auto ปุ๊บ มันถามว่าดีไม่ดีแต่ว่าบางทีแสง มันฟุ้งมากบางทีก็ drop เนี่ยครับ แล้วแต่บางโอกาส
ครับตัว basic ก็เหลือแค่ตัวนี้ครับตัวซูม กดค้างด้านขวานี้นะครับ แล้วจากนั้นก็กดซูมได้เลยครับ
อ๋อ ต้องมีแบบอย่างนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
แบบกัน
ได้ครับอันนี้ผมกลับไปเริ่มต้นก่อนนะครับ
กลับเอออย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เนี่ยครับมันจะเป็น
เอามันต้องเลื่อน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 เอาเองอย่างนี้
เนี่ยครับ ใช่ครับกดค้าง
มันก็จะไปกระจึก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 เลยดิ
ก่อนเราจะถ่ายครับเราก็ต้องเลือกว่าจะซูมประมาณไหน
มันไม่ smooth
แล้วก็กดถ่ายสมมุติว่าเนี่ยครับภาพนี้มันไม่ครบใช่ไหมครับอยากได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ
เอาเผื่อพี่ใช้ก้านแบบก้านเซลฟี่อ่ะ
ครับผม
พี่จะซูมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อ๋อ
มันต้องอยู่กับมือใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องต่อกับมือถือครับแล้ว control ผ่านมือถือแทน ใช่ครับ มันสามารถต่อกับมือถือได้ด้วยจอแสดงผลตัวนี้ก็จะเด้งมาในมือถือเลย
แล้วเราต้องมีอุปกรณ์สองอันต่อกันอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องครับสมมติว่าลูกค้าเซลฟี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ
โอเค อันนี้เราสาธิตอะไรนะคะ
จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านมือถือครับ
โดยเข้าที่แอปอะไรคะ
อันแรกเปิด Wi-Fi กับบลูทูธนะครับ แล้วก็ต้องมีแอปพลิเคชันชื่อว่า DJI Mimo ครับ กดพอครับกดตรงที่อุปกรณ์ครับ อ๋ออันนี้ของผมมันไปต่อไม้ gimbal อยู่ครับ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ มันต่อไม้ gimbal อยู่
แล้วเราทำไงอะ
ผมก็ตัดการเชื่อมต่อครับ แล้วก็ search ใหม่
สามารถแบบว่าเชื่อมต่อได้หลายเครื่องใช่ไหมคะ
ครับ ได้หลายเครื่องครับแต่ว่าในครั้งหนึ่งที่เชื่อมต่อได้แค่เครื่องเดียว ครับเพราะว่าพอลูกค้าเชื่อมต่อปุ๊บภาพนี้จะดึงมานี่เลย serial ให้ตรงกันนะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อเลย แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เข้าร่วม
ได้แล้ว
เรียบร้อย
ภาพมาแล้ว
ใช่ครับครับภาพมันจะเราก็จะ control ผ่านตัวนี้แทน
แล้วอย่างที่กรณีที่ว่าซูม
ซูมใช่ไหมครับเนี่ยครับ ถ้าสมมติถ่ายภาพถ่ายใช่ไหมครับเป็นภาพถ่าย แล้วก็เลื่อนซูมได้เลยนะครับ
กรณีว่า
ใช่ครับ ก็จะลากขึ้นลากลง
อ๋อได้ทั้งลากขึ้นลากลงเลย
ใช่ครับสมมติว่ากดถ่ายก็กดถ่ายปุ๊บ control ผ่านตัวนี้ก็ได้
แล้วมัน hyperlapse นี่มันเน้นถ่ายอะไรมั่งนะเนี่ย
ก็แบบว่าลูกค้าต้องการกอเวลาไปเดินตลาดนัดเดินห้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัวเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปครับ
เออ
อันนั้นคือ hyperlapse
นั่นคือเราต้องถ่ายเราก็ต้องถ่ายธรรมดาไปก่อนหรือว่าเรา
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นสักคูณ10ใช่ไหมครับ คูณ10ก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูนะครับ
อยู่นิ่งๆเลยแล้วก็ถ่ายธรรมดาปกติ
นะครับภาพก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับมันจะกรอไปเลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่า hyperlapse ครับเราต้องเคลื่อนที่ไปด้วยใช่
กับ Rock Steady นะครับ จะใช้ไม่ได้ทุกค่าความละเอียดของวิดีโอ สมมุติลูกค้าถ่ายเป็น 4K ใช่ไหมครับ 4K 120 frame rate ตัวกันสั่นเขาจะเป็นกันสั่นเฉพาะแนวตั้งอย่างเดียว บางทีลูกค้าอาจจะหาไม่เจอเนี่ยครับลูกค้าอาจจะต้องลดความละเอียดลงมานิดนึง ครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ายังมือใหม่อยู่ก็เน้นตัวนี้ให้เป็น auto
นะ
ครับ
ดำน้ำได้นาน
เขา test ก็ไม่มีปัญหานะครับได้นานเลยครับ ใช่ครับ
ยันแบตหมด
ใช่ครับ แต่ว่านะครับสมมติว่าลูกค้าเปิดปุ๊บลูกค้าจะกดปุ่ม record ตรงนี้ได้แต่จะกด stop record ไม่ได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมงงว่าทำไม stop ไม่ได้ผมเปิดโหมดนี้ไว้ มันต้อง stop ตอนนี้แทน stop record นะครับสมมติลองเปิดนะครับ ลูกค้ากด record ปุ๊บ
กด record ไว้อยู่
นะครับ กดไม่ได้
ได้
เอ้ยกดหยุดได้แต่กดตรงนี้ไม่ได้
ได้ ตรงนี้ไม่ได้
ถูกต้องครับนะครับจะกดไม่ได้
อืม
ครับมันจะเป็นอย่างนี้ บางทีลูกค้าสงสัยว่าทำไมมันถึงกดหยุดไม่ได้นะก็
เปิดดำน้ำอยู่นี่เอง
อยู่ที่โหมดดำน้ำนี่เองใช่ครับ ใช่ครับ โอเค
2 ชั่วโมง
ส มมติว่าทั้ง3ก้อนเนี้ย อย่างเงี้ยหมดเกลี้ยงเลย
เอาแบตให้มาสามก้อน
3 ชั่วโมงเต็มทุกก้อน
อืม
ส่วนตัวอะแดปเตอร์คุณลูกค้าต้องหาเพิ่ม ติดตามหน้ารถติดตามหมวกกันน็อกอะไรติดได้แต่ว่าก็สามารถล้างเอาน้ำมาเช็ดแล้วก็ติดได้ตลอดเลย
เป็นกาว
เขาจะไม่หมดกาวไปนะครับ
ตัวนี้ก็กับตัวนี้
ต่อกับตัวนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่มีให้แล้วจะมี
เออแล้วก็ต้องติดอันนี้เพื่อติดกล้องอีกที
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
โอเค